มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอ้ปาดี้ปาดี้อย่าเล่นประตูนะคะ
คุณครูแกหนูหิวข้าว
โอ้หิวข้าวเหรอคะ
คุณครูเกตผมอยากเข้าห้องน้ำ
เอาเด็กๆฟังครูนะคะเดี๋ยววันนี้จะมีนักเรียนใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
ใช่คะ
เป็นน้องน้อยค่ะ
ว้าว
น่าจะอายุประมาณ9 เดือนนะเดี๋ยวพี่เขาเนี่ยจะเอามาฝากเข้าใจไหมคะช่วยคุณครูเลี้ยงน้องด้วยนะเข้าใจไหม
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ไปใครมีหน้าที่ไปขนหมอนไปขนหมอนมาเร็วเอาหมอนมาเลี้ยง
ครับ
ฮะ
ไว้เร็ว
โอนเหรอ
ค่ะไปเลยค่ะ อ้าวมาพอดีเลย มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ อึ๊บ สวัสดีค่ะวันนี้มาฝากเลี้ยงใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
ธันวาค่ะ
อ๋อน้องธันวาเหรอคะโอ้
คุณครูเก
คนนี้เหรอ
ตคุณครูเกตมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเอาวางได้เลยนะคะเด็กๆค่ะวางได้เลยค่ะ
คุณเกณฑ์มาแล้วค่ะ
อ๋อน้องธันวาอายุ9 เดือนใช่ไหมคะตามที่คุณแม่บอกเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็เอาน้องไว้ที่นี่ได้เลยนะคะหายห่วงได้นะคะเพราะว่าที่นี่เดี๋ยวพี่เลี้ยงเราก็จะมาอีกนะคะ
อ๋อค่ะ
เอามาเร็วมาเร็ว
อยู่นี่ก่อนนะ
มาหาคุณครูเร็ว อึ๊บ นี่โอ้โห
ยังไงก็ฝากดูด้วยนะคะ
ได้ค่ะแล้ววันนี้มารับกี่โมงคะ
สัก6 โมงก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครูเกดคะเมื่อไหร่จะได้กินข้าวคะ
อ๋อเดี๋ยวได้กินแล้วค่ะเดี๋ยวเรียนหมอเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะช่วยคุณครูดูน้องด้วย
อันนี้ชื่อน้องอะไร
อันนี้ชื่อน้องธันวาค่ะอุ้ยดูน้องดูน้องดูน้องน้องเล่นประตูใหญ่
ธันวา
ให้น้องเล่นประตูไม่ได้นะ
แล้ว เร็วพาน้องมาเล่นรถเร็วพาน้องมาเล่นรถเร็ว
เล่นรถนี่เล่นรถ
มาเล่นรถด้วยกันเล่นรถด้วยกัน
เอ้า เรียบร้อย ไม่เล่นแล้วเหรอแกหนูหิวข้าว
อ๋อหิวข้าวเหรอคะ
คุณครูเกตผมอยากเข้าห้องน้ำ
โอ้ยอยากเข้าห้องน้ำโอ้เข้าห้องน้ำไปเข้าชั้นล่างก็ได้ค่ะชั้นบนก็ได้ลูกหนูหิวข้าวเหรอคะเดี๋ยวคุณครูหาให้นะ อ๋อปาดี้ปาดี้อย่าเล่นประตูนะคะ โอ้ครูก็มึนหัวมากเลยปาดี้เล่นรถไหมคะปาดี้เล่นรถแล้วเล่นรถ
ที่มาเล่นกับพี่
เล่นรถไหม อ่ะดูน้องก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูไปเอาข้าวให้กินนะคะ
ค่ะ
โอ้
เอาข้าวให้น้องๆด้วยนะ
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องโอ้
ครูปวดหัว ดูน้องก่อนนะ
ไม่ได้มันเล่นรถเนี่ยไปเล่นรถ
เด็กๆตอนนี้คุณครูสั่งข้าวจากแกร็บมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่ใช่ไหมคะคุณครูเกต
เดี๋ยวไปกินในห้องครัวเลยค่ะเด็กๆพาน้องไปกินด้วยนะพาน้อง
ป้า
ป้า
ปาดี้ไปด้วย
ธันวาโอ้ป้า
พาน้องปาดี้ไปด้วยจ้ะ ปาดี้เอาปาดี้ไปกินข้าวโอ๊ยโอ๊ยปวดหัวจังเลย
มาเร็ว
ร้อนมากเลยเอาพาน้องไปกินข้าวก่อนนะคะดูแลน้องด้วยนะ
กินข้าวกัน
โอ้ยยังไม่ได้ครูก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้วุ่นวายมาก
เกลลี่คุณครูเป็นลม
ว้ายคุณครู เป็นอะไร
ครูเป็นอะไรครูเกลลี่ก็วางน้องก่อนสิแล้วมาช่วยปลุกครู
ครู ครู งั้นเดี๋ยววางน้องก่อน
หายาดมให้ครูหน่อยครูหิวข้าวครูจะเป็นลมอาจารย์
ครูครับไหวไหมเดี๋ยวผมเอายาให้นะ
ครับขอยาดมครับ
ครูยาดมหาไม่เจอหนูพัดให้นะ
ครูยาดมไม่เจอ เดี๋ยวผมพัดให้คุณครูต้องหาพี่เลี้ยงมาช่วยแล้วนะ
จ้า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 
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จ้าเดี๋ยวคุณครูถามพี่เลี้ยงเพิ่มนะพอดีว่าวันนี้มีเด็กมาเพิ่มเนาะแล้วก็ครูไม่ได้กินข้าวจ้ะปกติครูกินข้าวเช้าการเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยเข้าใจไม่ได้เด็กเพราะฉะนั้นต้องเชื่อฟังคุณครูเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ ค่ะ
เข้าใจค่ะ
ครับ
เฮ้ย
อ้าว
มารับน้องเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะครูใช่ค่ะนี่ทำไมคุณครูหน้าซีดขนาดนี้เหรอคะ
พอดีครูไม่ได้ค่อยกินข้าวก็เลยเป็นลมนิดหน่อยจ้ะแต่ไม่เป็นไรครูก็เลี้ยงน้องธันวาอย่างดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้น้องก็ไม่ดื้อไม่ซนเลยจ้ะเดี๋ยวยังไงก็เอามาใหม่ได้นะ
ได้ค่ะ
จ้า โอกาสหน้าก็มาใหม่นะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายธันวาบ๊ายบาย
คุณครูแก่คุณครูแก่
ค่ะ
เจ้าคุณครูแก่ไปกินที่ห้องครัวนะคะ
โอเคจ้าเดี๋ยวครูไปกินนะเรากินข้าวกันเนาะไป ไป
ไอ้เร็ววันนี้ไปกินข้าว